สวัสดีครับมื้อนี้ปู่กับหลานน้อย วันที่ 5 กรกฎาคม 2560 ครับ อาอย่ากัดลูกมันสกปรก มื้อนี้ปู่กับหลานน้อยมาพ้อกันอีกยามมื้อแลง หลังจากเสร็จภารกิจ ต่างๆนะครับ
คืออะไรลูก
มื้อนี้ก็พายายโตไปโรงพยาบาล ในภาคเช้าไปถึงเที่ยง
สวัสดีค่ะ
ยายโตก็มานอนพักผ่อน ขาบวม ขาบวมก็เลยเอาให้นอนใน เอาเก้าอี้มาให้พาดก่ายขา เหยียดหน้าเหยียดหลังอยู่นี่แหละครับก็ขาก็บวมแน่
ทางนี้ลูก
<laughs> ข้างนั้นปกติข้างนี้บวม
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดแกงเขียวหวานสู่กิน
มื้อแลงมีเมนูแกงเขียวหวานถ้าเบิ่งคลิปยายโตแกงเขียวหวานครับมื้อแลง ครับใบเตยจ๋า ใบเตย ใบเตยจ๋า ยังไม่สวัสดีเลยค่ะใบเตยสวัสดีก่อนค่ะ
ไปสวัสดีสวยๆก่อนค่ะ ว่างไหม
สวัสดีค่ะ
จ้า
ครับมื้อนี้ใบเตยสิพาไป เบิ่งบ้านครับสิพาไปชมบ้านว่าบ้านหลังจากเราเฮ็ดแล้วแล้วมันเป็นจั่งใด
เบิ่ง ห้องใบเตยบ่ ดูห้องใบเตยปะเถอะ
ห้องใบเตยก็มี
สิพาไปชมห้องใบ
แต่ว่ามื้อนี้ตามภาษามาเดี่ยวบ่อยู่กับไอ้กวางสาว อุกไอ้สาวสกล
ปืนครับ
ก็ไปเยี่ยมบ้าน
กดโทรศัพท์ไอ้ตัวนั้นหน่อย
พ่อเฒ่า
หูใบเตยอยู่ไหน
ครับเดี๋ยวจะพา
ไว้จะย่ายืมโทรศัพท์หนูหน่อย มาย่ายืมก่อนโอเคไปดูชมบ้านไปดูห้องหนูนะ
ไป พาไปชมเอาชมในห้องของยายโตก่อนนะครับ
เออ
ชมในห้องของยายโตก่อน เดี๋ยวกันนะใบเตยนะชมในห้องคุณย่าก่อน อันนี้ก็บ่ทันได้จัดหรอกครับนอนหัวจัง ร้านนอนหัวจังตื่น อันนี้ก็เป็นห้องนอนไอ้ที่นอนก็เอาแบบง่ายๆมันเสียงดังแล้วลูก วางไว้ก่อนนะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูบ้านเราก่อนไป
อันนี้เป็นที่นอนไอ้ยางพาราธรรมดา
เราไปน้ำ
2นิ้ว
เราไปน้ำ แต่ว่านี่ตัว
เอาไว้นี่ก่อน
แต่ว่านี่ตัว
ครับกับที่นอนยางพารา2นิ้วธรรมดาที่ง่ายๆครับ
แล้วก็
ตัวนี้ก็ในมุมเฮ็ดงานของกำนัน ไอ้นี่ก็มีทีวี มีทีวีมีนาฬิกาเบิ่งเวลา ก็แอร์ติด ตัวนี้ก็เป็นโต๊ะคอมนะครับ โต๊ะคอมแต่บ่ทันได้ขนเครื่องลงมาจากห้องบันทึกเสียง เพื่อว่าจะได้มาเวลานั้นมาได้มาเฮ็ดงานอยู่นี่
จะไป
อันนี้ก็เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่สำหรับของยายโตคือ ให้เรานอนเทิงแคร่เพราะว่าเวลาเราลุกเราสิลุกง่ายเราย้อนขาลุก ถ้าเรานอนอยู่กับพื้นเนี่ยเรา จะลุกยาก
จ๋า
ครับในนี้ก็มีตู้เสื้อผ้าสองหลังครับ มีตู้เสื้อผ้าสองหลังมี
เอวะ
ครับ ห้องน้ำห้องท่าใช้ได้ดีเยี่ยมครับ พาใบเตยเราไปดู ห้องของหนูนะ
ขอบคุณค่ะ
พาไปดูห้องของหนูไป ครับก็ใบเตยพาชม อันนี้ด้านหน้าเป็นจั่งซี้ครับก็คือกว้างๆเลยหลังจากเฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังแล้ว ก็ทางหน้านี่ก็ เป็นลักษณะนี้ครับ ครับผม มาเบิ่งห้องใบเตยบัดนี้ ห้องใบเตยมีหยังแหน่ไปพาไปชมแล้วพาไปชม
มีบ่มีหยังเลย ใบเตยได้เมียห้องซอยเลย
เข้าไปชม เข้าไปชม เอาแบบไอ้จู่โจมเลย ใบเตยมานี่ก่อน
ไล่เลยห้อง
อันนี้ก็มีพัดลมสีชมพู มีโต๊ะคอมคือกันแต่ว่าบ่ทันได้ตั้ง เครื่อง อุปกรณ์คอมทำงาน ก็อันนี้ก็มีตู้เสื้อผ้า ลงตู้เสื้อผ้าให้ใหม่ นี่ชั้นสองชั้น
สั่นอีกสั่นหนึ่งเสียวออกไปอยู่ค่ะ
รั้วออกไปข้างนอกเนาะ
จ้ะฝนมันตกมันขึ้นมันบ่ออก
ห้องน้ำห้องท่าคล้ายกันครับ คือกันเลยครับอันนี้ สบาย อันนี้ก็ ไอ้ ที่นอนก็เป็นยางพาราคือกันครับอันนี้เป็นยางพารา ปูกับพื้นคือกัน สบายสบายครับ
ทำอะไรล่ะหนู คุณน่ะ
<laughs> อันนี้ก็ไปเบิ่งห้องมาเดี่ยว ใบเตยนำไป เอามาเบิ่ง กุญแจเฮาสิเปิดออกเลย บุกห้องเลย เจ้าของบ่อยู่ อันนี้เหลือไอ้ หน้าต่างนี่ ยังเหลือที่เหลือก็คือ เหล็กดัดนะครับ เหล็กดัดแล้วก็ใส่รางน้ำ ใส่รางน้ำฝน มาเบิ่งกันครับว่า กุญแจนี่ ว่าจะบ่ได้เขียนชื่อไว้ ว่าสิแม่นบ่ สิเก็บลูกถูกบ่ใบเตยมา ขอลูกนี้ก่อนครับ ก็ลองลูกนี้ ลองเบิ่ง ว่ามันสิได้บ่ 1 2 3โอ้แม่นครับแม่น งานนี้แม่นเลย ไปเข้าไปดู มาแล้วอันนี้คือกันครับ อันนี้เป็น ที่นอนของมะเดี่ยวกวางน้อย ด้านนี้แอร์ไว้ด้านนี้ ครับ ผ้า ม่านสีนี้ มีตู้ยา อันนี้ก็ยางพารา2 นิ้วคือกัน อันนี้คือจัดแจงให้ ลูกเต้าเขาได้ไปนอนเป็นเบื้องต้นซะก่อน ครับ อันนี้ก็จัดตู้เสื้อผ้าให้คือกันกับห้องไอ้ตู้เสื้อผ้าใบเตย ลายเดียวกัน อ้าว ชั่งน้ำหนักเหรอ อันนี้ก็มีทีวีคือกันครับนี่ อันนี้ก็เป็นทีวี ตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำคือกันเลยครับ ออกแบบเดียวกันเบิด อันนี้พิเศษมีซิงค์ ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวดอก จัดห้องยังบ่ทันได้เข้าที่ เพราะว่ายังบ่ทันลงตัวปานใด เพิ่งสิย้ายเข้ามานอนได้ 3 มื้อ ตั้งแต่วันที่ 29 วันที่ 29 ครับ เริ่มนอนมื้อแรก อันนี้ครัวก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวจักเทื่อ ก็คิดว่าสิจัดให้ใช้ประโยชน์ได้หลายที่สุดแล้วครับ เป็นห้องเฮ็ดการเฮ็ดงานนำครับ อันนี้ล็อกไว้ก่อน เจ้าของบ่อยู่ เตยมาดูด้านนี้
จะน้ำมาใส่ถึงไล่มันเลยเนี่ย ไปใช้ปะเนี่ย
มาเบิ่งด้านข้างบ้านครับ อันนี้ข้าง ด้านข้าง เตยมา เตยมา มาเร็ว พามาชมหน่อย <laughs> คุณโน่นโน่นพาไปชมหลังบ้านด้วย
ไปเลยจ้ะ
ชมหลังบ้าน อันนี้แอร์ห้อยนี่ด้านนี้ ตอนนี้ยามมื้อแลงแล้วครับ 5 โมง 5 โมงแลง ยามฝนมันก็เลยบ่ทันได้มืดครับ อันนี้ระบบ <laughs> น้ำทิ้ง เตย เดี๋ยวก่อน รอก่อน อันนี้เครื่องซักผ้าของมะเดี่ยวกับกวาง ครับ มีด้านหลังเป็นจั่งซี้ครับ ด้านหลังก็จัดยังบ่ทันลงตัวปานใด อันนี้เป็นท่อน้ำทิ้งออกมาจากซิงค์ ก็บ่ได้วางไว้แต่ทีแรก ก็เลยวางไว้บนเลย ส่วนท่อนี่สำหรับเป็นท่อน้ำของเครื่องซักผ้าลงครับ ทางนี้ก็บ่ทันได้ใส่รางน้ำคือกันครับ ก็คิดว่าบ่น่าจะเกินมื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นหรือมื้อฮือนี่ มื้อสองมื้อนี่ล่ะ ช่างเพิ่นก็สิมาติดให้ เพราะว่าตอนนี้ฝนตก ฝนตกเกือบซุมื้อครับ มีมื้อนี้มื้อหนึ่ง มื้อแรกครับที่ฝนบ่ตกอยู่อุดรนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังบ้าน เป็นรอบๆหลังบ้านนะครับ ก็ใส่บานเกล็ด ครับ เป็นบานเกล็ดมีมุ้งลวดแล้วก็ ครับ อันนี้ก๊อกน้ำก๊อกน้ำที่ มียายไปเลยครับ ก็คือ ก๊อกหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็ก๊อกหนึ่งแล้วก็อีกคุณก็ก๊อกหนึ่งครับ อันนี้เป็นท่อระบายน้ำคือเป็นน้ำอาบจะออกมานี่ อันนี้จะเป็นท่อ6 นิ้ว ท่อ6 นิ้วผ่าครึ่งครับ ที่มาเฮ็ดเป็นพื้นของร่องระบายน้ำ ซึ่งจะไหลลงไปถนน อันนี้เป็นหลังบ้านของห้องยายโต หลังบ้านห้องยายโต ครับก็มีเครื่องซักผ้า อัตโนมัติเครื่องหนึ่ง ตั้งอยู่นี่ แล้วก็มีเครื่องกรองน้ำ ใบเตยน้อยก็เรียนไปตามภาษาหน่อยเรียนอิหยังเนาะเตยเอ้ย สระผมเพิ่งแห้งยังบ่ทันได้มัด ผมยาวแล้วใกล้จะรวบไปทางหลังได้แล้วไปดูหน้าบ้านตรงกินข้าวรกๆตรงรกๆนะ ไปด้านหน้าบ้านนะ เตย <laughs> จักมันเอาหยังใส่ขวดมาเล่นนี่ ไปทางพุ่นแหมเตย อันนี้เขาว่าได้อันนี้ปิด ไปด้านโน้นด้านหน้าโน้น อันนี้ เครื่องซักผ้าของยายโตกับแม่ใบเตย อันนี้เป็นครัวชั่วคราวก่อนครับ อันนี้ก็มี เครื่องครัวตอนนี้ก็มาเก็บไว้นี่ก่อน โอ้อันนี้มันปลานะปลาแต่มื้องานครับ ปลา ฟิตใส่ฟิตไว้ อาจจะมา อบมาหมักทอดกัน เครื่องครัวก็ยังเอาไว้คือเก่า ซุมนี่ฝากนี่ไว้คือเก่า ก็ใส่ระบบ คันนั่นก็คือใส่ถังดักไขมันนำ เพื่อว่าน้ำมันจะบ่ได้ เขียดขยะที่บ่ได้ลงไป ส่วนด้านนี้นะครับด้าน จากหลังคาลงมานี่ครับก็จะเป็น จะใส่แผ่นเกล็ดอลูซิงค์นะครับใส่แผ่นเกล็ด เป็นกันสาดจากนี่แหละครับไปสุดในตัวบ้านหลัง ใหม่นี่ ก็คือจะทะแยงลงมาหาร่องน้ำนี่ครับ ทะแยงลงมาแล้วก็ใส่บานเกล็ดไปตลอดแนวเลย ลมก็สิผ่านได้ แต่ว่าเวลาฝนตกมันก็สิบ่เปียก พื้นที่ด้านหลังนี่ก็จะเอาเสื้อผ้าไปตากได้ เพราะตอนนี้มันฝนยังตกอยู่ก็เลยเอาเสื้อผ้ามาตากไว้ตรงนี้ซะก่อน จนกว่าว่ามันจะสำเร็จหมดแล้วครับ จนกว่าว่ามันสิเข้าที่เข้าทาง อันนี้เป็นโต๊ะกินข้าว โต๊ะกินข้าวคิดว่าสิเอาไว้จุดนี้ล่ะตายตัว แล้วก็มีทีวีเบิ่ง มีทีวีเบิ่งคือกันทางนี้ ครับผม ส่วนในด้านหน้าห้องอัดครับก็สิเป็นที่จอดรถครับ แต่เก่านี่ตอนที่สร้างบ้านบ่ทันเสร็จตรงนี้สิเป็นวางตู้เป็นหกๆเนาะครับหม้องนี้ อันนี้จัดออกไปแล้วก็แปลนก็เอารถขึ้นมาจอดได้ก็3คันครับ อันนั้นรถใบเตย อันนี้รถกำนันแย้ม แล้วก็รถโคกอีดอยรถไอ้ตามภาษามาเดียวก็สิเข้ามาอยู่ร่องกลางนี่พอดีครับ ครับผมกับมื้อนี้อัปเดตรายงานผลว่าความคืบหน้าของการสร้างบ้านเนี่ยฮอดไสแล้วก็ขอจบส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวถ้าจั่งใดก็สิอัปเดตสู่เบิ่งเรื่อยๆ อาจจะเป็นการติดรางน้ำหรือว่าติดแผ่นเกล็ดของช่างเนาะครับก็คงสิเหลืออีกหลายมื้อเติบอยู่ เป็นการต่อเติมนะครับ แถวนี้แต่เก่าเป็นที่นั่งกินข้าวที่มาเฮ็ดกับข้าวที่เคยซอยจุกัน ตอนนี้ขนไปทางพุ่นแล้วแต่เหลือเป็นที่จอดรถข้างนอกเป็นหน้าบ้านครับ เป็นหน้าบ้าน เป็นสนามก็กว้างพอสมควรครับแต่ฝนตกแรงฝนตกบ่เซาคักหลาย ส่วนของในเฮ็ดโกดังเก็บครับอยู่ในกระท่อมก็ยังคงเหลือหลายครับขนออกมาบ่ทันได้มันจื้นก็เลยยังบ่ทันได้ขนออกมาครับผมครับผมการอัปเดตบ้านมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับจะได้จั่งใดก็สิมาอัปเดตสู่เบิ่งอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันนะครับ เพราะว่าสิเป็น เรื่องของยายโตคนอุดรที่มีอาการเจ็บป่วยนะครับ ก็ตอนนี้อาการก็ดีขึ้น มามื้อนี้ตีนบวม ก็บวมมาแต่มื้อวานมื้อก่อนนี่แหละครับ บวมมา 2-3 มื้อ ก็คือเข้ายาตลอด ฉีดยาตลอดเป็นให้ยาฆ่าเชื้อนะครับ ติดต่อกันมา ก็เพิ่งจะเข็มสุดท้ายมื้อวานนี้ มื้อนี้ก็ไปโรงพยาบาล ไปตามหมอนัด ไปคือหมอนัด ก็ไปดูอาการตรวจเยี่ยวตรวจหยัง ก็ได้ยามากิน หมอนัดอีกเดือนหน้าครับ อีก 1 เดือน รอฟังผลเบิ่ง จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้มาเบิ่งใหม่นะครับ ก็ฝากติดตามกดซับสไครบ์นะครับ ฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ กดกระดิ่งครับ เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ที่อัพลงไปครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ